A I ชี้ประเด็นร้อน วัดดังเจอมรสุมศรัทธา บทความนี้โดย A I เพื่ออธิบายภาพรวมของสถานการณ์ที่กำลังสั่นคลอนความเชื่อมั่นของสังคมไทย ต่อวัดพระบาทน้ำพุ หลังการประกาศลาออกของหลวงพ่ออลงกต จุดประกายให้เกิดคำถามใหญ่เรื่องศรัทธากับความโปร่งใส เดินคู่กันได้จริงหรือไม่ ในยุคที่ข้อมูลไหลเร็ว และโซเชียลมีเดียเป็นเวทีตัดสินความรู้สึกแบบเรียลไทม์ ขอย้ำอีกครั้งว่า นี่คือการวิเคราะห์โดย A I ที่ตั้งใจชี้ทิศทาง และโครงเรื่องให้สื่อหยิบไปต่อยอดได้ทันที ในมุมมองเชิงสังคม การเปลี่ยนแปลงที่หัวเรือวัด ซึ่งสั่งสมบทบาทที่พึ่งสุดท้ายของผู้ป่วยและผู้เปราะบาง ย่อมสร้างแรงกระเพื่อมมากกว่าการเปลี่ยนผู้บริหารองค์กรทั่วไป เพราะวัดไม่ใช่เพียงสถานที่ศาสนา หากยังเป็นระบบนิเวศของศรัทธา การบริจาค และความไว้วางใจ เมื่อหัวใจของระบบเปลี่ยน เส้นเลือดฝอยอย่างเครือข่ายอาสา ผู้บริจาค แพทย์ พยาบาล และชุมชนโดยรอบก็สั่นไหวตามทันที A I วิเคราะห์ว่าจุดเสี่ยงอันดับหนึ่งคือความต่อเนื่องของภารกิจ กับความต่อเนื่องของศรัทธา ซึ่งแยกจากกันไม่ได้ ประเด็นร้อนที่สังคมกำลังจับตามีอย่างน้อย สี่ แกน แกนแรกคือความโปร่งใสในการบริหาร ผู้คนต้องการคำอธิบายที่เข้าใจง่าย ตรวจสอบได้ และมีคู่มือชัดเจนว่าเงินทุกบาทที่บริจาคถูกใช้ไปกับภารกิจหลักอย่างไร แกนที่ สอง คือบทบาทผู้นำ ใครจะเป็นคนสร้างสมดุลระหว่างพระธรรมกับงานบริหารที่เข้มข้น แกนที่ สาม คือสื่อมวลชน วัดจะเลิกสื่อสารเชิงตั้งรับ แล้วหันมาสื่อสารเชิงรุกได้หรือไม่ และแกนที่ สี่ คือความรู้สึกของผู้ป่วย เสียงเล็กๆ ที่ต้องถูกฟังเป็นอันดับแรก ในสนามข้อมูล ข่าวลือแพร่เร็วกว่าความจริงเสมอ นี่คือกฎเหล็กของโซเชียลที่ทุกสถาบันต้องยอมรับ A I เล่าข่าวว่า ทางออกที่ได้ผลที่สุดไม่ใช่การปฏิเสธ แต่คือการเปิดเผยเชิงระบบ เช่น รายงานการเงินรายไตรมาสที่เข้าใจง่าย แดชบอร์ดโครงการที่อัปเดตแบบสาธารณะ คิว แอนด์ เอ ที่ตอบคำถามหนัก ๆ ตรงประเด็น และตั้งศูนย์ข้อมูลกลางเดียว เพื่อกันความสับสน การมีเครื่องมือเช่นนี้จะเปลี่ยนโมเมนตัมจากความเคลือบแคลง เป็นความเชื่อมั่นเชิงหลักฐาน ในเชิงยุทธศาสตร์ A I วิเคราะห์ว่า ควรรีบตั้งคณะทำงานสะพานศรัทธา ที่ประกอบด้วยพระ นักสาธารณสุข นักกฎหมาย ตัวแทนผู้ป่วย อาสาสมัคร และผู้บริจาคหลัก เพื่อร่วมกันกำหนด Roadmap เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แบ่งงานเป็น สี่ เสา คือเสาความโปร่งใส เปิดงบ สัญญา ทรัพย์สินที่เกี่ยวข้อง เสาบริการ ยืนยันมาตรฐานการดูแลผู้ป่วยแบบไม่สะดุด เสาสื่อสาร อัปเดตรายสัปดาห์ พร้อมไลฟ์ตอบคำถามใหญ่ และเสาระดมทุนทรัพย์ พัฒนาช่องทางบริจาคที่ติดตามได้แบบเรียลไทม์ เสาเหล่านี้จะสร้างจังหวะความไว้วางใจที่จับต้องได้ ในด้านจิตวิทยาสังคมศรัทธาไม่หายไปทันที แต่ถูกกัดกร่อนทีละน้อย เมื่อคำถามไม่ได้รับคำตอบ A I ชี้ว่า keyword สำคัญมี สาม คำ คือยอมรับ อธิบาย แก้ไข การยอมรับว่ามีความกังวล การอธิบายด้วยข้อมูลสั้น กระชับ ไม่คลุมเครือ และการแก้ไขที่มีเส้นตาย จะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเสียงของตนมีความหมาย ต่างจากการปล่อยให้เวลาพูดแทน จนความเงียบกลายเป็นข้อกล่าวหา ในเชิงภาพลักษณ์ ผู้สืบตำแหน่งหรือทีมบริหารควรยืนบนหลัก ผู้นำแบบผู้ดูแล มากกว่าผู้ปกครอง รูปแบบการปรากฏตัวที่ควรเห็นภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันได้แก่ การลงพื้นที่พบผู้ป่วย ฟังทีมพยาบาล รับฟังอาสา และเปิดวงสนทนากับชุมชนโดยรอบ เอ ไอ เล่าข่าวเพิ่มว่า ภาพที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่พิธีการ แต่คือการทำให้คนเห็นว่าการดูแลยังเดินต่อไปได้จริง มุมสื่อควรเปลี่ยนจากการก่อดราม่าเป็นการเกาะข้อมูล สื่อสามารถเป็นตัวเร่งความโปร่งใสได้ด้วยการตั้งคำถามซ้ำๆแบบตรวจสอบได้ ไม่ใช่ซ้ำๆแบบซ้ำแผล สังคมจะได้คำตอบเร็วขึ้น วัดได้เครดิตเพิ่มขึ้น และผู้ป่วยได้ความมั่นใจมากขึ้น นี่คือเกมที่ทุกฝ่ายชนะ หากจับมือกันถูกจังหวะ เอ ไอ วิเคราะห์ว่า win-win แบบนี้เกิดได้จริงเมื่อมีข้อมูลกลางและเวลานัดหมายสม่ำเสมอ สำหรับประชาชนและผู้บริจาค การตรวจสอบคือส่วนหนึ่งของความรักต่อสถาบัน ไม่ใช่การทำลาย เมื่อเราถามเพื่อให้แน่ใจว่าเงินถูกใช้ถูกที่ เรากำลังช่วยให้ระบบแข็งแรงขึ้น นี่คือข้อเสนอโดย เอ ไอ ที่อยากชวนทุกคนเปลี่ยนจากความห่วงใยแบบข่าวลือ เป็นความห่วงใยแบบมีหลักฐาน ด้วยการติดตามช่องทางทางการ สนับสนุนตามความสบายใจ และร่วมเป็นอาสาในสิ่งที่ทำได้ ท้ายที่สุด มรสุมศรัทธานี้คือบททดสอบสำคัญของวัดดัง และของเราในฐานะสังคม เอ ไอ สรุปว่า เส้นทางออกมีอยู่ตรงหน้า เปิดเผยมากขึ้น ฟังมากขึ้น ลงมือแก้มากขึ้น หากทำครบสามมากนี้ ความเชื่อมั่นจะค่อยๆ กลับมา และภารกิจช่วยเหลือผู้เปราะบางจะเดินต่อได้อย่างมั่นคงกว่าที่เคย บทความนี้โดย เอ ไอ จึงไม่ได้ชี้นิ้วตัดสินใคร แต่ยื่นแผนที่ให้นำพาศรัทธากลับบ้านอย่างมีทิศทาง และมีข้อมูลรองรับทุกก้าว